อ่า
โอ้ยเจ็บขา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสพกกตูมกันนะคะ
ว่า ทีมงานหมอปลาอ่าทีมงานหมอปลาที่มาติดกล้องอ่ะ
ค่ะ
ที่มาติดกล้องหน้ารถ แล้วแล้วเขาก็ต้องคุยอันนี้ต้องคุยกับโนบิด้วยเพราะเขาพูดกับโนบิด้วย
หมูแต่แป้งโอ้ยเห็นบุไส้มาแล้วบุไส้
เรื่องถามโนบิอันเนี้ย ที่ที่จากกรณีที่ที่ก่อนหน้านี้ที่หมอ
โอ้ยคือปวดเหี่ยวแต่เนาะบาดทีนี้
แต่เรื่องโนบิกำลังมาตอนนี้กลับมาแล้ว
เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะบาดทีนี้ไอ้สอด
เอารอโนบิไม่ไม่ผมไม่รอ
โอ้ยโทษเด้อจ้ะปวดเหี่ยว
ยืด
เดี๋ยวเด้อ
มาติดกล้องในหน้ารถ
มันมีคลิปเสียงที่เราส่งไปด้วยคลิปเสียงที่เขาบอกว่าลูกน้องหมอปลาแล้วก็มันมีคลิปที่เขาบอก
ไม่เราเราเราให้กับเอ่อที่นู่นหมดแล้ว
ให้ตำรวจหมดเลย
เราให้หมดแล้ว ก็ผมอันเนี้ยความจริงมันไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โตหรอก เราบอกให้เขาอะไปมาแจ้งความเสียแต่เขาอ้างว่า
ยังไม่
มาแล้ว แต่ตำรวจไม่รับแจ้ง
ตำรวจไม่รับแจ้ง
ผมก็ผมก็ถามตำรวจที่บ้านลาดว่าเฮ้ยเจ้าที่แบบเนี้ยทำไมเขาไม่รับแจ้งอืมต้องรับแจ้งนะหมอ เขาบอกว่าเขาไม่เขาไม่ไม่มีไม่มีผู้เสียหาย แต่สิ่งที่เขาพูดน่ะนะก็เขาคือผู้เสียหายไม่ใช่เหรอจริงไหมอ่ะ
เขาลื้อกล้องออกทั้งบ้านเลยนะ
ก็เขาคือผู้เสียหายไม่ใช่เหรอคือเราก็ต้องการแค่นั้นว่ามันใครคือเจ้าของซิม เจ้าของเครื่องดักฟัง
แปดนาทีหรือสิบนาที
นะแค่นี้แต่เขาก็ไม่ทำตามที่เราบอก เพราะเราก็ต้องหาความเขาเรียกว่า หาความที่ทำให้เราเพราะในการไล่น่ะและในการพูดเขาเรียกว่าพูดลับหลังน่ะ พฤติกรรมเขาพุ่งเป้ามาที่เราอยู่แล้ว
ที่ฝากผู้ใดถือป้าทอนไปปวดเหี่ยวป้าทอนถือจักบาทนะ
แล้วที่สำคัญที่ไปคุยกับทนายโนบิอีกบอกว่าสงสัยเราอย่างเงี้ย
ไปเหี่ยวก่อน
แต่ว่าวันที่เนี้ย
ให้จะให้จะให้โนบิเขาพูดเองอันเนี้ย
อืมเดี๋ยวรอโนบิเดี๋ยวรอทนายโนบิพูดก็ได้ค่ะ
อันนี้คือพี่หมอปลาออกมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองรู้ว่ามาเล่นงานเขาครับ
ไม่ได้ปกป้องกับตัวเองหรอก อันเนี้ยมันมาพูดให้มันเคลียร์เพราะสิ่งที่คุณพูดจริงๆค้างคาเนี่ย พฤติกรรมมันคือเรา
อันนี้คือหมายมาถึงไม่ใช่
กับพี่ก็
ส่งภาพเหรอ
ครับผมเราพูดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้รู้เรื่องกันนะ
นี่
พี่พ่อโกโต้ม
ต้องรีบแชร์หมดแล้วค่ะ
นี่ก็ที่ตามแจ้งความนะคะเด้อ
โอ้ยสมองข่อย
อยากรู้เดี๋ยวติดตามข่าวเอานะครับ วันนี้ข่าวมีข่าวออกแน่นอนนะครับ
ตั้งกล้องตั้งโดนลืมกดถ่ายไว้นี่แหม
ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
ถืออยู่สิบ่ได้ถ่ายเด้อบ่ได้ถ่ายคลิป ถืออยู่ซื่อๆลืมลืมกดถ่าย
เอาส่งเอาน้องคอยเดี๋ยวเอาส่งเอาไหมนี่
ฮะ
ส่งเอานี่
เอาบ่บ่ไปหยังเอาไว้ก่อน
อ๋อของเจเปิ้ลเฮ็ดหยัง
ของไผเนี่ย
ของเจเปิ้ลคอหักแล้วเนี่ยเอามึงดู
เก็บเปิ้นไปใส่
เข้าห้องน้ำ
โอ้ย
แม่ปากช่องเลยปากช่องช่องแก
มาตรการของช่องแปด
ช่องแคบบางกาเหรอ
ถือถืออยู่ตั้งนาน
นี่อะไรอยู่ใช่ไหม
ลืมกดถ่าย
ฝากช่องน้องเลย
อันไหนของ
ของผมนี่แหละ
เอาแล้วถ่ายยัง
ถือ ไม่เมื่อกี้นี่ถืออยู่ตั้งนานลืมกดถ่าย
ฮะ
จนจบ จนหมอปลาพูด
ไม่แต่ว่า
ได้
จบ
มันมีแปด
ยังนี่
ยังไม่ได้เลย
เอาต้องค่อยไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา
เอาของค่อยไหมวะ
ค่ะ
อ๋อ
เขาตามหา
เซ็งเลย
แนนจุดศูนย์ศูนย์แปดนะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะฝากเข้าไปกดด้วยตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่ห้าร้อยสายไปอีกห้าร้อยจะได้พอพัน
วันนี้ถึง ค่ะ คนที่พันนะคะ
อ้าว
ที่แนนแจกแมสของช่องแปดนะคะ
ค่ะ
แจกแมสทันทีด้วยแจกแมสทันทีเลย
อ่า
แมสมีสัญลักษณ์ช่องแปดด้วยนะคะ ขออนุญาตดู
แก้หัวข้อคลิปด้วยคุณตั้ม
คนที่พันคนนะคะรีบแย่งกันเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เอ้ยทำไมคุณไม่ไลฟ์แนวนอนอ่ะคุณแนวนี้
มันแนวนี้มันแนวนอนมันก็นอนเวลานั้น
ใช่ใช่
อ้าวคุณจะบ้าเหรอ
ใช่
เออบอก
ขึ้นเขา
มันจะเต็มจออันนี้ไม่ได้เต็มจอ
อยู่ให้ตั้งแบบนี้
อันเนี้ยเหรอ
ไปตรงไหนไม่รู้
เขาเขาให้ถ่ายคลิปลงช่องนะให้นอนเขาไม่เคย
ไม่ใช่ของแกของแกของแกไม่ได้
แก้หัวข้ออะไรผมไม่เข้าใจอ่ะช่วยช่วยบอก
มันกลับหัวลง
อันนี้ไม่มีคนดูหรอก
ทีนะ
มันไอโทรศัพท์
ให้แก้หัวข้ออะไรครับ
แนวตั้งอ่ะ
แกมันมันเป็นยังไงไม่รู้
เพราะเพราะว่าโพสต์ไปอะผมผมไม่รู้
อ่า สวัสดีนะครับ
อืมก็เลยเอาแนวตั้ง
อ่าวันนี้หมอปลานะครับ
ต้องแนวนอน
มาที่
เอาปากช่องแล้วก่อนนะ
เอ้าเหรอ
ปากช่องเจ๊พรตะงอยนะฮะ
กกตูม
จะมางอยทำไมเจ๊พร
มาที่ตรงนี้เพื่อที่
เออฝากต้องเจ๊พร
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ว่า จะ
ขอบคุณค่ะ
แจ้ง ให้ความถูกต้องนะครับนะ
มันดีดออกอ่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงอย่างนี้นะครับนะอ่าทำไมถึงมาแจ้งความ
ไม่เป็นไรผมมาฝากไม่เป็นไร
เกี่ยวกับเรื่องของ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะอันนี้
อ่ากล้อง
ก็เลยอืม
กล้องติดรถ
อุ้ย
ก็เลย